สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมขออนุญาตใส่หน้ากากอนามัยนะครับเพราะว่าหลายคนนั้นพยายามที่จะบอกเข้ามาว่า คุณหนุ่มทำรายการใส่หน้ากากอนามัยหน่อยเถอะ วันนี้ผมขออนุญาตใส่นะครับวันนี้ครับกระแสของเราเราพูดคุยถึงเรื่องราวของยาตัวใหม่ที่ตอนนี้ทางการจีนบอกว่าจับมือร่วมกับทางญี่ปุ่นนะฮะผลิตยาตัวหนึ่งชื่อว่าอาวีแกนขึ้นมาว่ามันสามารถรักษาโควิด สิบเก้า ได้วันนี้คุยเรื่องนี้นะครับกับอีกเรื่องหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับเรื่องราวของกรุงเทพมหานคร จะปิดเมืองหรือเปล่าจะล็อกดาวน์หรือเปล่ามีมาตรการคุมเข้มยังไงบ้างและถ้าปิดเมืองจะเป็นยังไงต่อไป วันนี้นะครับเราพูดคุยสองท่านด้วยกันครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิสนจงตระกูลนะครับภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกท่านหนึ่งครับร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองครับโฆษกกรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะฮะ แล้วก็ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการด้วยอาจารย์ใส่หน้ากากหน่อยไหมฮะ
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรนะครับ เนื้อใส่ต้อง
เดี๋ยวผมปกติใส่ด้านนอกอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้
เอาใส่ด้านนอกตรงนี้ไม่ใส่นะฮะ
ครับผม
โอเคผมก็อนุญาตใส่แล้วกัน
ครับผม
นะครับเพราะว่าผมขออนุญาตเพราะว่าหลายคนบอกเข้ามาว่าอยากให้ใส่
ครับ
ดีแล้ว
โอเคครับ อาจารย์ครับผมขออนุญาตคุยมุมนี้ก่อนเดี๋ยวเรื่องของทางท่านโฆษกเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวค่อยคุย
ครับผม
อาจารย์ อาวีแกนยาตัวใหม่ที่ทางจีนกับญี่ปุ่นบอกจับมือร่วมกันแล้วไอ้ยาตัวนี้มันสามารถ ฆ่าไอ้เจ้าโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ได้และสามารถทำให้ปอดนั้นดีขึ้นมาได้ถ้าเปรียบเทียบแล้วถ้ากินยาตัวนี้ก็ไปสี่วันดีขึ้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่กินยาตัวนี้สิบเอ็ดวันมันถึงจะรักษาตัวเองร่างกายของเรา เรื่องนี้จริงเท็จยังไงฮะในฐานะที่ท่านก็คร่ำหวอดอยู่กับเรื่องของยา
ครับคือชื่อที่คุณหนุ่มพูดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นชื่อการค้านะ
อืม
ชื่อที่เป็นชื่อสามัญทางยาเนี่ยเขาเรียกว่าฟาวิพิราเวีย
ฟาวิ
พิราเวีย
ฟาวิพิราเวียโอเคครับผม
ตอนนี้ยาตัวนี้ก็เป็นยาซึ่งมีมานานแล้วนะ
อืม
ไม่ใช่เพิ่งค้นพบหรอก
อุ้ย
แต่ใช่
เหรอฮะ
ใช่มีมานานแล้วเนื่องจากว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบริษัทญี่ปุ่นเขาผลิตขึ้น เขาตั้งใจว่าจะเอาไปแก้ไขปัญหาของเชื้อไข้หวัดใหญ่ซึ่งอาจจะกลายมันไม่อาจจะมันกลายพันธุ์เรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็เกรงว่ายาที่เรามีใช้อยู่เดิมคือโอเซลทามิเวียเนี่ยจะเอาไม่อยู่
มันคือยารักษาอะไรฮะไอโอยาซิดิเวียอะไรเนี่ย
โอเซลทามิเวียเนี่ยยารักษาไข้หวัดใหญ่ที่เราใช้กันอยู่ชื่อการค้าที่เรารู้จักกันดีก็พวกทามิฟลูใช่
ฮะ อ่า ทามิฟูอ่าทามิฟู
ใช่แล้วก็ไข้หวัดใหญ่นี่มันกลายพันธุ์เรื่อยๆเขาก็กังวลว่ามันจะดื้อยาบริษัทญี่ปุ่นบริษัทเนี้ยเขาก็เลยไปผลิตฟาวิพิราเวียเก็บในสต็อกไว้
ครับ
เพื่อว่าถ้ามีการ ระบาดของไข้หวัดใหญ่ที่ดื้อต่อยาเนี่ยเขาก็จะสามารถมียาไปต่อสู้
แสดงว่าไอ้ยาไอ้ฟาวิพิราเวียเนี่ยมันคือยาที่มันจะเป็นยาตัวที่สองที่สามารถมากำจัดไอ้เจ้าไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์นู่นนี่นั่นได้ถูกไหมฮะแต่เขายังเก็บไว้อยู่เขาใช้ตัวแรกไปก่อนเพราะถ้าเกิดต่อไปมันดื้อยาเขาจะเอาตัวนี้ดันออกมา
ใช่ ใช่ เขาเก็บไว้ ถูก ถูกเพราะฉะนั้นเขาสต็อกเก็บไว้
แล้ว อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นมันถึงแบบว่าปุ๊บปั๊บออกมาเลยไง
ฮะ
หมายถึงว่าเขาสต็อกเก็บไว้แล้วว่าทางจีนเขามีคนไข้เยอะใช่ไหม
ครับ
เขาก็เอายานี้ไปทดลองทดลองใช้จนตอนหลังเนี่ยก็ได้ข้อมูลชัดเจนอย่างที่คุณหนุ่มพูดนั่นแหละ ว่าเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยยานี้ก็ดันมาออกฤทธิ์กับเจ้าโควิด สิบเก้า ให้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีนะครับการออกฤทธิ์ก็คือว่ายับยั้งให้การเจริญเติบโตหมายถึงว่าการที่มันจะแพร่กระจายตัวมันเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ถูกหยุดยั้งไว้
อ่า ครับ
พอการหยุดยั้งลงได้สำเร็จนะครับการที่ไวรัสจะไปทำลายเนื้อปอดเรามันก็จะถูกหยุดไว้
อ่า
แล้วก็ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยจะมาเขมือบมันเองครับ
อื
เมื่อมันหยุดแล้ว
ม
นะครับ
อันนี้ถือเป็นข่าวดีจริงๆใช่ไหมฮะไม่ไม่ใช่ fake news ที่แบบอย่างเราได้ยินกันมา
เป็นข่าวดีมาก ไม่ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้
เป็นข่าวดีอย่างยิ่งครับเพื่อให้ประชาชนอย่างน้อยก็เกิดความสบายใจขึ้นนะครับว่า
เราใช้คำว่าเย่ได้หรือยัง
เย่ได้เย่เย่เย่ในเชิงว่าถ้าเรามีอาการมากต้องพูดก่อนนะว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่สบายด้วยโรคนี้
ฮะ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะไม่เจอยานี้เลยนะ
ฮะ
เพราะว่าคุณหมอจะเก็บไว้ใช้ในยามที่เรามีอาการรุนแรง
อืม
ที่ปอดที่อาการหนักคุณหมอจึงจะใช้ยาขนาดนี้นะครับคนทั่วๆไปเนี่ยที่ไปเฝ้าดูในโรงพยาบาลเนี่ยบางคนก็ไม่เจอยาต้านไวรัสเลยเป็นการให้ยาเพื่อบรรเทาอาการนะครับ
ครับ ฮะ ครับผมเพราะฉะนั้นยืนยันชัดเจนนะครับว่าไอ้เจ้าอาวิแกนนะฮะอาวิแกนมันก็คือยาฟาวิพิราเวีย มันคือตัวเดียวกันแต่เครื่องหมายการค้ามันคืออาวิแกนซึ่งตัวนี้มันมีก่อนหน้านี้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมืองไทยมีหรือยัง
นี่ก็เป็นข่าวดีอีกประเทศไทยก็ด้วยความร่วมมือคงจะระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลนี่แหละ
ครับ
ก็ได้ยามา สี่หมื่น เม็ดนะ
สี่หมื่นเม็ด
อยู่ในสต็อกเรียบร้อยเลย
กี่คนนะสี่หมื่นเม็ดรักษาได้กี่คน
เราใช้ประมาณเจ็ดสิบเม็ดต่อหนึ่งคนก็หารเอาก็ประมาณสักหกร้อย
เจ็ดสิบเม็ดต่อหนึ่งคน
ประมาณสัก ห้าหกร้อย คนอะไรเงี้ย
ห้าหกร้อยคนตอนนี้ก็ปาไปสามร้อยแล้ว
อ้าวไม่ใช่สิเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าสามร้อยนี่คือคนที่ไม่สบายใช่ไหม
ครับ
เราบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ต้องใช้ยาเลยนะเหมือนเป็นหวัดเจ็บคอธรรมดาใช้พาราเซตามอลก็สบายแล้วเพราะฉะนั้นยานี้สำรองไว้ใช้กับคนบางคน
อ่า
ที่อาการหนักเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ใช้แค่ไม่กี่คนหรอก
แสดงว่าไอ้ฟาวิพิราเวียตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะคนที่หนักหนักคือต้องขั้นไหนถึงเรียกว่าหนักขั้นไหนถึงเรียกว่าไม่หนัก
อ่าคุณหมอก็จะดูอาการนะครับคำว่าหนักก็คือว่ามันลงปอดนะ
ครับ อืม
แล้วก็หายใจเร็วมากเลยแล้วก็ไข้ไม่ยอมลดสักทีเอ็กซเรย์ดูมันก็ เนื้อปอดถูกกินไปเยอะพอวัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดก็ต่ำซึ่งระดับเนี่ยมันมีอยู่ว่าต่ำระดับไหนหายใจเร็วกี่ครั้งต่อนาทีคุณหมอก็จะดูเป็นขั้นตอนไปว่าขั้นตอนนี้รักษาแบบนี้ขั้นตอนนี้ใช้ยาแบบนี้
ครับ ครับ อาจารย์ผมถามแบบนี้ณตอนนี้มนุษย์เราปกติทั่วๆไปหายใจ นาทีหนึ่งกี่ครั้ง
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งนาทีถ้าคนติดเชื้อไวรัสโควิดเอาแบบธรรมดาไม่ต้องหนักนะฮะหายใจอยู่ที่กี่ครั้ง
ติดเชื้อธรรมดาใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หายใจเร็วเท่าเดิม
เท่าเดิม
ไม่เปลี่ยนเลย
แล้วถ้าหนักล่ะฮะ
ถ้าหลังจากนั้นคุณหมอก็จะดูที่ประมาณสามสิบเป็นเกณฑ์
สามสิบ สามสิบครั้งต่อนาทีถ
ใชู่
กไหมฮะต่อนาทีนั่นหมายความว่า
ใช่ครับ
มันมีอะไรที่มันผิดปกติในร่างกาย
ก็เพราะว่าปอดเขาเริ่มถูกทำลายโดยเชื้อไวรัสซึ่งไม่ใช่ว่าไวรัสเนี่ยมันจะลงไปที่ปอดในคนทุกๆคนแล้วทำให้เกิดอาการที่ว่าเมื่อมันลงไปได้สำเร็จแล้วก็ปอดทำงานได้น้อยลงเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องหายใจเร็วขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนออกซิเจนให้ทัน
ครับ คำว่าหายใจเร็วขึ้นในที่นี้หมายความว่าเรานั่งเฉยๆก็หายใจเร็วแล้ว
ถูก
หลายคนอาจจะมีคิดว่าอ๋อไม่ได้ฉันต้องไปเดินไปก่อนหรือเปล่าถึงหายใจเร็วออกกำลังกายหรือเปล่าหายใจเร็วไม่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องปกติเวลาเราออกแรงเยอะขึ้นเราก็ต้องหายใจเร็วอยู่แล้วเพราะเราต้องการออกซิเจนมากขึ้นอันนั้นเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลตรงนั้น
นั่งเฉยๆนี่ก็ อืม ครับ
ถ้าเป็นโรคแล้วหายใจเร็วซึ่งขั้นตอนนั้นมันก็จะมีอาการประกอบด้วยนะคือมีไข้สูงด้วยเป็นต้นแล้วเดี๋ยวคุณหมอเขาจะตัดสินใจเองว่าขั้นนี้ใช้ยาอะไรแล้วยานี้ก็ไม่ได้ใช้ตัวเดียวด้วยนะ
อ่า อืม อ้าว
ใช่ไม่ใช่
ยังไงฮะอาจารย์
หมายความว่าเวลารักษาโรคเนี่ยเขาจะมียามากกว่าหนึ่งขนานที่จะใส่เข้าไปเพื่อรักษาโรคนะครับเช่นที่เราได้ยินชื่อก็พวกคลอโรควินอย่างนี้เป็นต้น
อืม คลอโรควินนี่เป็นยารักษาอะไรฮะ
มันเป็นยารักษามาลาเรียเรามีมานานมากแล้วครับ
มาลาเรีย
เรามีมานานมากแล้วเพราะฉะนั้น
ฮะ
เขาก็เอายาเนี่ยมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับเวลาคนไข้ไม่สบายเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้อยากจะเตือนประชาชนว่าพอประชาชนได้ยินชื่อยานะโดยเฉพาะยาซึ่งเรามีอยู่แล้วดั้งเดิมเนี่ยประชาชนบางคนเนี่ยไปหาซื้อ
ครับ
คือไปได้ยินมาบอกว่ายานี้ช่วยได้ช่วยได้ก็เลยพยายามจะไปหาซื้ออันนี้ขอเตือนว่าอย่าทำเป็นอันขาดนะครับ
ครับ
เพราะยาเช่นคลอโรควินเองเนี่ยมีผลข้างเคียงเยอะแยะมากมายเลยซึ่งคุณหมอจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากอย่าไปหาซื้อมาเองเป็นอันขาดแล้วถึงหาซื้อมาก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้ใช้ยาตัวเดียว
อืม
มันต้องใช้ยาหลายขนาดร่วมกัน
ครับ
แล้วคนที่อาการน้อยๆไม่ต้องใช้ยาเลย
อย่างคุณแมทธิวดีนนะฮะคือที่แกโพสต์ใน อินสตาแกรม ของแกออกมาเนี่ยแกบอกว่าตอนนี้ ก่อนหน้านี้แกเนี่ยมีอาการเป็นไข้นะฮะพอไข้ไข้เสร็จปุ๊บมันเหมือนจะเริ่มดีขึ้นแล้วปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยแกก็วางใจก็มีการคุยกับคุณหมอคุณหมอบอกโอเคยังตอบไม่ได้จริงว่าจะมีไข้อะไรเพิ่มหรือเปล่าปรากฏว่าผ่านไปได้แค่วันเดียว หลังจากที่ไข้ลดลงไปหมดแล้วมันกลับมาอีก คุณหมอเลยให้กินยาสี่ตัวสี่ตัวนั้นใช่หรือเปล่าฮะ
อันนี้ตอบไม่ได้ครับเพราะว่าแต่เท่าที่ดูนะดูภาพจากวิดีโอเนี่ยเขาไม่ได้มีอาการหอบเหนื่อยอย่างชัดเจนนะ
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้มีสายระโยงระยางอะไรที่จะต้องให้เหมือนอาการหนักแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเข้าใจว่ายาเนี่ยจะเป็นยาอื่นๆซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับไวรัสนี้โดยแท้
ฮะเดี๋ยวนะอาจารย์แสดงว่าไอ้ฟาวิพิราเวียหรือว่าไอ้เจ้าอาวิแกนเนี่ย มันจะใช้ได้กับคนที่มันต้องไปนอนแล้วก็มีสายอย่างนี้แล้วอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่ใช่ว่าใช้ได้กับเรามียาน้อยจำได้ไหม
ครับ
ดังนั้นคุณหมอจะตัดสินใจใช้ยาเมื่อมีความจำเป็นต้องใช้เท่านั้นในคนที่มีความจำเป็นจริงๆ
อ่า ครับ
ถ้าอยู่ๆบอกคนเป็นนิดหน่อยขอใช้ขอใช้เราจะไปพอได้ไงอ่ะ
อืม
มันไม่พอเพราะฉะนั้นมันต้องเก็บไว้ใช้ในยามที่คุณหมอคิดและจุดนี้ต้องใช้เขาก็จะใช้
ครับผม
แล้วก็ให้สบายใจด้วยว่าตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามหายามาเพิ่มนะไม่ใช่มีแค่นี้ก็มีแค่นี้นะ
ครับ
ก็อย่างน้อยก็อาจจะได้มาอีกแสนเม็ดอะไรประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ประชาชนสบายใจเบื้องต้นก่อนว่าถ้าเจ็บป่วยเนี่ยเราเข้ารักษาได้สบายอยู่ละมีสถานที่รองรับนะครับมียาพร้อมถ้าถึงจุดที่ต้องใช้ยาใดๆเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
คุณหมอก็พร้อมที่จะรักษาเราเพียงแต่ว่าตอนนี้อย่าให้มาโรงพยาบาลเยอะเกินไปเพราะว่าถ้ามาเยอะๆเนี่ยห้องก็ไม่มีห้องนี่หมายถึงว่าถ้าอาการป่วยหนักเราต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต้องอยู่
ครับ อืม
ไอ ซี ยู เป็นต้นใช่ไหม
อืม
อย่างนี้ห้องเราจะมีไม่พอ
ครับ
ก็อยากให้การกระจายเนี่ยมันเกิดขึ้นช้าๆ
ครับ
คนเข้ามาทีละจำนวนน้อยๆถึงแม้วันนี้เราจะได้ยินว่ามีคนไม่สบายทีหนึ่ง สามสิบห้าสิบ คนนะแต่อันนี้ก็เป็นคนที่เพิ่งติดและอาการก็ไม่ได้รุนแรงคนเหล่านี้ที่เราได้ยินว่ามี สามถึงสี่ร้อย คนเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเจอยาฟาวิพิราเวียที่เราพูดอยู่เลยอาจจะไม่โดนเลย
ครับผม อาจจะไม่ได้อาจจะไม่จำเป็นต้องกินเลย
คน ไม่ต้องเลยอาจจะโดนก็เช่นว่าคนที่มีอาการหนักนะก็คือหนึ่งคนที่อายุมากๆอ่ะ
อ่า ครับ ฮะ
กับคนที่มีโรคประจำตัวที่เขาควบคุมโรคไม่ดีเช่นเบาหวานน้ำตาลยังสูงอยู่เลยความดันยังควบคุมได้ไม่ดีเลยแบบนี้เป็นต้นแล้วก็ได้รับข่าวเรื่องว่าเด็กเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะกังวลมากใช่ไหม
อืม ครับ อ่าหกเดือนล่าสุดติดแล้ว
ว่าเดี๋ยว ใช่อันนี้อยากให้สบายใจเบื้องต้นก่อนว่าข้อมูลเท่าที่มีเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่าเก้าขวบนะครับไม่มีใครมีอาการรุนแรงเลยไม่มีใครเสียชีวิตเลยจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่
ล่าสุดติดแล้วหกเดือน อืม
ให้สบายใจขึ้นบ้างว่าถึงแม้เด็กจะไม่สบายนะแต่ว่าที่เด็กเล็กมากๆนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวคุณหมอติดตามต่อไปนะให้สบายใจก่อนว่าคนที่อายุน้อยเนี่ยโดยมากไม่มีใครเป็นอะไรที่รุนแรง
สบายใจ ครับ ครับ โอเค คำถามสำคัญฮะอาจารย์ครับคือตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยแน่นอนว่า มันติดกันไปเยอะมากจริงๆนะฮะทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้เจ้ายาฟาวิพิราเวียหรือว่าอาวิแกนที่เขามีการนำเสนอกันออกมาตอนนี้ มันจะเพียงพอกับประชากรโลกหรือไม่ แล้วเมืองไทย จะได้มาแค่อีกหนึ่งแสนเม็ดเมื่อเทียบกับตารางของคนที่จะต้องป่วยขึ้นหลังจากนี้ไป ต่อไปเขาจะไปต้องไปทำยาที่ไหนอะไรยังไงแล้วมันจะเพียงพอหรือเปล่า
เชื่อว่าเพียงพอแน่นอนครับอันนี้อย่าไปกังวลมากนะครับเพราะว่า
ฮะ
หนึ่งยานเนี่ยเขามีอยู่ในสต็อกอยู่แล้วที่ผมพูดว่าเขาสต็อกไว้เพื่อแก้ปัญหาการระบาดของไข้หวัดใหญ่ซึ่ง
อืม ไทยทำได้ไหมฮะ
เรายังทำไม่ได้ตอนนี้ทุกประเทศก็ไม่มีใครทำได้ก็ต้องเอามาจากบริษัทที่เขาสต็อกไว้
ก๊อปได้ไหมก๊อปก๊อป
มันจะผิดกฎหมายนะครับการก๊อปนี่ผิดกฎหมาย
ฮะ เอามาแกะเงี้ยเอามาแกะ
ไม่ไม่ได้
แล้วก็ก๊อปเอา
ไม่ได้ครับไม่ได้ผิดกฎหมายครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปคิดเรื่องก๊อปไม่ก๊อปหรอกเพราะว่าเราได้รับตัวยามาอยู่แล้วแล้วก็ปริมาณที่ผมพูดเนี่ยนะเป็นปริมาณที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาคงคำนวณกะแล้วว่าเราขอแค่นี้นะเพียงพอแล้วกับคนไข้อาการหนักของเราตรงนี้อย่าไปกังวลครับว่าเราจะไม่มียาใช้
เหรอฮะ ครับ อืม ครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนั่นคือเรื่องราวของยาคุณเย่ได้แล้วเบาๆ เย่แบบเบาๆนะฮะเพราะตอนนี้ยืนยันมาแล้วนะครับจากทางท่านเภสัชบอกเลยบอกว่าอาจารย์บอกเลยบอกว่าฟาวิพิราเวียหรือว่าอาวิแกนเนี่ย ตอนนี้มันน่าจะใช้ได้แล้วล่ะใช้ไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะฮะใช้รวมกับอีก สองสาม ตัว นะฮะแล้วมันก็จะมีประสิทธิผลประสิทธิภาพในการ
ใช่
จัดการไอ้เจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า นี้แต่แน่นอนครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็ยังอยู่ในความเรียกว่าไม่สบายใจเพราะกว่ายานี้เนี่ยจะมาถึงหรือว่าไอ้โรคนี้มันจะไปถึงไหนแล้วมันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าก็ยังต้องมีเรื่องราวของ การล็อกดาวน์ตัวเองล็อกดาวน์บ้านล็อกดาวน์กรุงเทพเพราะอาจจะเป็นเมืองที่เรียกว่า คนจากกรุงเทพเนี่ยทยอยออกไปจากในจังหวัดอื่นๆทำให้จังหวัดอื่นๆนั้นเขา ไปติดเชื้อด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาคุยกับทางท่านโฆษกกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับวันนี้เราแน่นอนครับคงจะต้องพูดคุยกับทางท่านโฆษกกรุงเทพมหานคร เรื่องราวของการล็อกดาวน์กรุงเทพ ตอนนี้ขั้นตอนแรกที่ทางภาครัฐเองได้มีการเสนอออกมาคือบอกว่าให้ทางผู้ว่าเป็นคนตัดสินใจดูเองถึงความเหมาะสมถูกไหมฮะตอนนี้ในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยมาตรการการคุมเข้มมีอะไรยังไงบ้างนะฮะขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับ
คือต้องอธิบายกับคุณหนุ่มให้ฟังก่อนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามองแต่เนิ่นๆเลยครับว่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะเลวร้ายได้ขึ้น สิ่งแรกที่เราทำก็คือการยกเลิกจัดงานสงกรานต์และก็ยกเลิกให้ไม่มีการจัดอีเวนต์ทั้งหมดตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ผู้ป่วยยังไม่ถึงหนึ่งร้อยคนฮะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์จากที่เราการประเมินแล้วเนี่ยมีการติดเชื้อมากขึ้นมีการติดเชื้อผ่านสถานบริการแล้วก็สนามมวยเราเลยต้องมีการที่จะต้องยกระดับมาตรการมากขึ้นฮะ
อืม
แต่ทีนี้คุณหนุ่มผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการอธิบายว่าคำว่าล็อกดาวน์คืออะไร
อืมอืมเชิญฮะ
คือคำว่าล็อกดาวน์ที่แท้จริงในโลกนะฮะจะมีแค่ประมาณสองเมืองที่ล็อกดาวน์จริงๆ
ครับ
หนึ่งคืออู่ฮั่นสองคือที่ประเทศอิตาลี
ครับ
การล็อกดาวน์แท้จริงคือการที่ให้ทุกคนหยุดอยู่กับบ้าน
ครับ
ไม่มีการออกนอกบ้านเลยทุกคนต้องอยู่ในห้องแม้กระทั่งซื้อของหรือซื้ออาหารก็ต้องจำเป็นเอ่อต้องต้องซื้อสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นไม่ออกมาอย่างเช่นอิตาลีต้องมีการขออนุญาตจากรัฐอย่างเช่นถ้าคุณจะออกไปเดินไปซื้อของคุณต้องมีใบอนุญาตในการขอกรอกแบบฟอร์มทางอินเทอร์เน็ตนั่นคือการล็อกดาวน์ที่แท้จริงครับและผมพูดได้เลยว่ากทมพร้อมที่จะล็อกดาวน์ทุกๆอย่าง
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งคือการล็อกดาวน์ต้องจบ สองคือทุกหน่วยงานต้องให้ความร่วมมือกทมและสามคือการล็อกดาวน์ไม่ต้องจะทำให้คนไม่เคลื่อนย้ายออกไปทั้งหมดมันไม่งั้นมันจะเป็นการเร่งแพร่กระจายเชื้อทีนี้ผมขอพูดหนึ่งกรอบอำนาจของกทม
อืม ครับ
สิ่งที่กทมสามารถทำได้คือตามพรบโรคเอ่อโรคติดต่อ
อืม
ซึ่งก็คือมาตราสามสิบสี่และสามสิบห้าสิ่งที่คณะกรรมการโรคติดต่อประจำกรุงเทพมหานครสามารถทำได้ก็คือหนึ่งคือให้คนที่ต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อหรือสัมผัสผู้ติดเชื้อเนี่ยมารายงานตัว
ครับ อืม
ต้องระบุบุคคลไม่สามารถระบุได้ว่าคนที่ไปไหน สิ่งที่สองก็คือการปิดสถานที่
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดผู้ว่ากทมโดยความเห็นชอบจากคณะกรรมการติดโรคติดต่อประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครทำการปิดสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง อย่างเช่นแปด
ครับ
สถานที่ที่เราได้ระบุไปเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้
อ่า
แต่การล็อกดาวน์ให้คนไม่ไปทำงานทั้งหมด
ครับ ไม่ออกจากบ้าน
ไม่ออกจากบ้านทั้งหมด
อ่า
นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ ประเทศทำเขาเรียกว่าเคอร์ฟิว
อืม
สิ่งเหล่านี้กทมโดยคณะผู้ว่ากทมไม่สามารถทำได้แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือสั่งให้ปิดสถานที่
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่
อันนี้ยังได้อยู่
หรือแม้กระทั่งปิดสถานีวิทยุทั้งหมด อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยสมมุติว่าเราเกรงว่าผู้สื่อข่าวจะติดเชื้อ
อืม
เราก็ต้องมีเหตุโดย
เอออย่ามองผมสิฮะ
ไม่ใช่ครับคุณหนุ่ม
ฮะ
คุณหนุ่มใส่หน้ากากแล้วครับ
ครับ ครับครับ
<laughs> ก็คือเราก็ต้องมีเหตุในการที่จะพิจารณา ซึ่งเราพร้อมบอกบอกตรงนี้ได้เลยว่าเราพร้อมจะทำทุกอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องทำและจบ เพราะถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์นานยิ่งนาน ยิ่งมีปัญหามากขึ้น และถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์ถ้าเกิดการล็อกดาวน์เป็นการเร่งการแพร่กระจายของเชื้อ
อืม
อย่างเช่นล็อกดาวน์ปิด สิบสี่ วัน แล้วคนกลับบ้านต่างจังหวัดหมดเลยทำให้เชื้อกระจายมากขึ้น ดังนั้นผมขออนุญาตยก
อืม
สอง เคส ซึ่งก็คือที่เป็นพูดถึงก็คือเคสอุทัยธานี และเป็นเคสที่บุรีรัมย์ซึ่งผมชื่นชมทางมาตรการของผู้ว่าทั้งสองจังหวัดมากแต่สิ่งที่เราทำไม่ได้น้อยกว่าเลยครับ
ครับ
เราใช้อำนาจในการที่จะลงโทษสำหรับคนที่ไม่ยอมปิดสถานที่ด้วยซ้ำเรามีอำนาจในการ
มีไหมฮะ
เราใช้อำนาจแต่ที่บุรีรัมย์และอุทัยธานีเป็นการออกมาตรการขอความร่วมมือ แต่สิ่งที่กทมทำเราไปไกลกว่านั้นเยอะฮะ
ครับ คือเราเอากฎหมายเข้ามาเกี่ยวเลย
เราใช้กฎหมายดังนั้น
คือไม่ใช่ขอความร่วมมือคือสั่ง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่การขอความร่วมมือ เราขอความร่วมมือบางเรื่อง แต่เรื่องนี้คือการสั่งให้ปิด ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครมั่นใจได้เลยว่าเราทำทุกอย่างเพื่อให้คนไม่ติดเชื้อแน่นอน และเราจะทำทุกวิถีทางที่จะต้องควบคุมโรคนี้ให้ได้ครับ
ครับ คือคือความหมายของท่านโฆษกเองเนี่ยพยายามจะบอกว่าถ้าวันไหนที่กรุงเทพมหานครประกาศล็อกดาวน์ปั้งขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าพี่น้องคนไทยที่อยู่ในกรุงเทพแต่เป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยต้องกระจายกลับบ้าน
ครับผม
คือพอกระจายกลับบ้านไปก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์เนี่ยแน่นอนว่าเขาอาจจะเอาเชื้อไปติดต่างจังหวัดอีกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือการล็อกดาวน์คืออย่างอย่างที่เราผู้ว่ากทมทำได้เนี่ยคือการปิดสถานที่ทั้งหมด แต่ถ้าเราจะไม่สามารถปิดกั้นให้คนไม่สามารถเดินทางได้
อืม
อย่างเช่น เราจะสั่งให้ตั้งด่านได้ไหมไม่ได้ เพราะผู้ว่ากทมไม่มีอำนาจในการสั่งตำรวจ
คือถ้าเกิดจะทำอย่างนั้นคือเท่ากับว่าเป็นการประกาศกฎอัยการศึก
ผมไม่ได้เรียกว่ากฎอัยการศึกคือ เราเรียกว่าเคอร์ฟิวดีกว่าครับ เราอย่าไปพูดว่ากฎอัยการศึกเอาเคอร์ฟิวแล้วกันว่า
อ่าเคอร์ฟิว <laughs> ครับครับ อ่า
มีการทำอย่างนั้น ซึ่งเราพร้อมจะให้ความร่วมมือ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องทำและจบ อย่างมะนิลาผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่เขาได้มีการออกสิ่งนี้
อืม
แต่เมื่อมะนิลาได้มีการออกมาตรการล็อกดาวน์ปรากฏว่าคนออกมาเหมือนเดิม
อืม
ถ้าคนออกมาเหมือนเดิม การล็อกดาวน์จะทำให้การล็อกดาวน์ยาวนานขึ้น ยาวนานขึ้น และคนก็ยังติดเชื้อเหมือนเดิม
ฮะ
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอยากจะให้คนนะฮะทุกวันนี้แม้ว่ายังไม่มีการล็อกดาวน์
ครับ
ต้องเว้นระยะห่าง อย่างแม้กระทั่งนั่งนะฮะผมความจริงอยากจะเหยียบมานั่งตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะนี่คือไม่ใช่การเว้นระยะห่างที่ถูกต้อง
ฮะ อืม ครับ
เพราะถ้าเกิดคุณเจอใครก็แล้วแต่แต่คุณมี social distance หรือการเว้นระยะห่างไม่มีทางติดครับ อย่างที่สองก็คือการล้างมือ ล้างมือคือสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
เพราะว่าเชื้อโรคนะฮะไม่ได้อยู่ใน อากาศแต่มันอยู่กับมือเราแล้วเรามาสัมผัสหน้า
ครับ อืม
และสิ่งสุดท้ายคือการไม่ไปที่ชุมที่มีการรวมคนอย่างหนาแน่นอย่างปัจจุบันนะฮะเราก็มีอำนาจในการสั่งให้คุณหยุดงานแต่งคุณหยุดงานบวช
อืม
แต่เราขอร้องเราก็ออกมาตรการขอร้องพี่น้องประชาชนแต่ปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าคนบางคนก็ยังมีคือเราไม่อยากจะไปขัดหรอกครับคนจะแต่งคนจะบวชแต่ต้องขอร้องครับเพราะการที่จะแก้ปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาที่เราจะล็อกดาวน์แล้วจบแต่ปัญหาคือต้องให้พี่น้องประชาชนตระหนัก
ครับ อืม อืม
ทุกอย่างนะที่คนก็พูดกันตระหนักแต่ไม่ตระหนกตระหนักว่าโลกนี้มันคืออะไรเกิดขึ้นได้อะไร
อืม
และก็เราทุกๆคนนะฮะสามารถแพร่กระจายเชื้อได้รวดเร็วมาก
ครับผมทีนี้ ในมุมของกรุงเทพมหานครตอนนี้เจอคนที่ฝ่าฝืนบ้างไหม
เออฝ่าฝืนยังมีอยู่ครับแต่ส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเพราะว่าเพราะว่าเขาเราเข้าใจนะครับว่า
ส่วนใหญ่ความร่วมมือนะฮะ
คุณค่าทางเศรษฐกิจเดี๋ยวผมจะพูดตลอดว่าเราเข้าใจว่าการล็อกดาวน์หรือการปิดสถานบันเทิงสถานบริการหรือสนามมวยต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณค่าทางเศรษฐกิจลดลงแน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญอยากให้เขาเนี่ยฮะคิดถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของความเป็นคนนะฮะอย่างวันนี้มีการที่สถานประกอบการที่ถูกปิดนะฮะ
ครับ ครับ อืม
สมาคมเนี่ยเขาได้มาเรียกร้องแล้วว่าคุณจะล็อกดาวน์นานเกินไปไหมสิบสี่วัน
อืม
ซึ่งเราก็พยายามจะพูดคุยกับเขาว่า ขอความร่วมมือจริงๆครับเข้าใจว่ามันจะเดือดร้อนแต่ตอนนี้เราต้องช่วยกันในการที่จะป้องกัน
อ่า เพราะเขาก็ต้องทำมาค้าขายถูกไหมฮะพูดกันตรงๆแต่มันก็จำเป็นไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นแหล่งที่แบบว่าทุกคนไปเจอกันแล้วก็อาจจะกระจายเชื้อได้
ถูกต้องครับ ครับผม ครับผม
ทีนี้มันก็มีประเด็นอีกอันหนึ่งซึ่งหลายคนเขาก็มองกันนะครับว่าเข้าใจว่าทางกทมเองเนี่ยพยายามที่จะแบบขอความร่วมมือแล้วก็อาจจะมีการสั่งด้วย
ครับ
แต่พอสั่งไปแล้วอาจปิดแปดสถาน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 ที่อย่างเมื่อกี้ที่ท่านท่านโฆษกบอกมา
ครับ
มันก็ยังมีกรณีของคนที่ยังต้องไปทำงานอยู่ต้องขึ้นรถไฟฟ้าต้องขึ้น รถเมล์ขึ้นต่างๆนานาอาจจะมีการไป ติดต่อกันตรงนั้นอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ก็อย่างที่บอกครับก็ว่าถ้าเกิดเราต้องการเรามีอำนาจในการสั่งปิด บี ที เอส นะฮะไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ที เรามีอำนาจในการสั่ง
อืม
บี ที เอส และเราสามารถสั่งได้เลยแต่ถ้าเกิดการปิด บี ที เอส ไม่ได้หมายความว่าคนจะไม่เดินทางไปทำงาน
อืม
ถ้าเกิดเราทำการปิด บี ที เอส ปิด
รับได้ไหมอ่า
ทำได้ครับแต่
หมายความว่าคนประชาชนรับได้ไหมถ้าต้องปิดอ่า
แต่ถ้า ครับแต่ถ้าสมมุติผู้ติดเชื้อแทนที่จะขึ้น บี ที เอส ไปขึ้นรถแท็กซี่ซึ่งอากาศค่อนข้างจะอับกว่า
อืม
และมีการจามใส่แท็กซี่อย่างเคสที่ติดกันส่วนใหญ่ยังไม่เคยเห็นมีการติดจากรถขนส่งสาธารณะนะฮะมีแต่ติดแท็กซี่ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการเร่งการแพร่กระจายของเชื้อไหม
ครับ อืม โอเค
ตัวนี้ครับต้องพิจารณาด้วยครับ
ครับผมอ้าวนะฮะนั่นคือในมุมของทางท่านโฆษกกรุงเทพมหานครก็ได้มีการชี้แจงแบบนี้นะฮะว่าไอ้เรื่องของการที่จะแบบใช้คำว่าล็อกดาวน์มันอาจจะยังไม่ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นมาตรการคุมเข้มในการสั่งเนี่ยโอเคมีการสั่งไปแล้วแปดสถานที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสนามมวยสถานบันเทิงนะฮะโรงนวดอะไรต่างๆนานา ถูกไหมครับโรงเรียน
แล้ววันนี้วันนี้ขออนุญาตเอ่อเรียนเพิ่มเติมครับ
เพิ่มเติม
คือวันนี้เราจะมีการคุยกับคณะเอ่อคณบดีของคณะแพทยศาสตร์หลาย
ครับ
ๆ โรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลศิริราชในการที่จะออกมาตรการเพิ่มเติม
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ social distancing นะฮะเราก็บอกพี่น้องประชาชนเลยครับว่าเราอาจจะมีการออกมาตรการในการที่จะขอร้องให้ร้านค้าต่างๆ ร้านอาหารต่างๆ บังคับให้เว้นระยะ ซึ่งถ้าเกิดท่านไม่เว้นระยะ เราไม่อยากทำหรอกครับ แต่ต้องมีการปิดสถานที่จริง ๆ
ครับ
ดังนั้นขอให้เราช่วยกันนะครับในการที่จะเว้นระยะห่างให้คนเนี่ยอยู่ห่างกันมากขึ้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดมากขึ้นครับ
อืมนะครับอ้าวโอเคนั่นคือในมุมของทางท่านโฆษกกรุงเทพมหานครชี้แจงมาแบบนี้แล้ว ก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าจะมีมาตรการอะไรออกมารองรับอีกบ้างหรือเปล่านะฮะหรือไม่แน่อาจจะเย่ได้อย่างที่ทางอาจารย์พิสนบอกมาถูกไหมครับ
คือเย่นี่เป็นเพียงว่าคนที่ไม่สบายแล้วอาการมากเรามียารักษาเขาไม่ให้เขาเสียชีวิตนะครับแต่ที่ต้องเย่จริงๆคืออัตราการเพิ่มของคนที่ไม่สบายเนี่ยจะต้องมีน้อยๆแล้วก็ค่อยๆหมดไปครับ
อืม ครับผม
ถ้ามีเยอะเมื่อไหร่เราก็ยังเย่ไม่ได้ครับ
ครับผมแต่ยืนยันว่าตอนนี้อาวีแกนหรือว่าฟาวิพิราเวียซึ่งเป็นยาตัวที่เข้ามาตอนนี้แน่ๆอยู่ในเมืองไทย สี่หมื่น เม็ดกำลังจะสั่งเข้ามาอีก หนึ่งแสน เม็ดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะสั่งเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลนะครับ
พอใช่ไหมฮะ
เพียงพอครับในขณะนี้เนี่ยมีเหลือเพียงพอเลยครับสำหรับผู้ที่ไม่สบายอยู่ในขณะนี้
ยาพอแล้วเตียงพอ
อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ยาพอแล้วเตียงเตียงพอหรือเปล่า
ก็ เราก็พูดเรื่องเดียวกันนะที่เราบอกว่าเราคือต้องการให้คนที่ไม่สบายเนี่ยเข้าสู่ระบบทีละไม่มากนัก
ครับ อืม
เพราะทุกๆคนที่เข้ามาเนี่ยจะมีคนจำนวนหนึ่งที่ต้องใช้เตียง
โอเค
นะครับ
ครับผมเอาละฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทางคุณหมอทุกๆท่านนะฮะเป็นกำลังใจให้กับทางกทมด้วยนะครับในการที่จะต้องควบคุมดูแลนะฮะทั้งสองฝ่ายก็ต้องมีการประสานกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
สวัสดีครับ